เออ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  <laughs> เจ้าบอกมาสิมาสิ พี่มาสิมาดาม นี่นะครับพ่อทอง อยู่กับสาวใหม่อยู่นู่นนะครับ เห็นไหมครับแม่แม่ปี ฟ้องไปฟ้องมาดามก่อนเดี๋ยวถ่ายคลิปไว้ให้มาดามดูก่อน สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็จะพามาชม สาวน้อย จันเจ้ากับแม่ของเขานะครับ นี่ ครับ ก็จะ เป็นเวลาออกเดินเล่นแล้วนะครับ ทำไมกล้องมันแบบ กล้องไม่ตรงกล้องไม่ตรงอนุญาตปรับกล้องแป๊บนึงนะ
ไปไป
ได้แล้ว
เอ็นเอ็น เออเอ็น มา
ก็จะวุ่นวายแบบนี้นะครับแม่แม่เวลาอาบน้ำ คือ คือเดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้นะครับ ผมไปปลดโซ่แม่เป๊ะแม่แป้งมาไว้ก่อน
เอา เอา เอาถอยมา ถอยเร็ว เอ้ยถอย เอ้ยถอยมา เอ้ย เอ้ยถอยมา ถอยมาแป้ง แป้งปิดน้ำใช่ไหม ปิดน้ำแล้วมาเอาโทรศัพท์
โอ้โห โอ้โห ไปครับตอนนี้
เสือกเงาคนเหรอวะ
เสือข้อนะ
เออ
เฮ้ยไปเงาจังหน่อยก็ได้หรอ
มันสิผ่านขาหลัง เสือกเงาบน เงาอยู่เจ้า เสือกมันแข็งแห้งมัน เสือกมันแข็งแห้งมันสอดเขาคู่ไง โอ้ย เงาคืนมันพันคาย เอาไป
ตอนนี้เชือกยาวครับโอ้โหโอ้โห <laughs> วุ่นวายจริง แต่ละวันนะไม่ไม่ทีกว่าจะเดินได้นะครับ
เอา
<laughs>
สาธุ
น้องเฟิร์น น้องเฟิร์น น้องเฟิร์น
เสียงแข็ง เสียงหน่อยก็ยัง
ไปครับตอนนี้เราก็จะออกเดินทางแล้วนะครับ ไปจนเจ้าไปเดินออกกำลังกายกันนะครับแม่แม่
ไปไปซื้อข้าวโพดมาต้มเด้อ เอฟ ซี ไปไหนเงินมาซื้อพันหนึ่ง
ไปไปไป เจ้ารูปพี่ดาวตัวนั้นไปจับรูปพี่ดาวอีกโอ้นี่รูปสุดหล่อพี่ดาวเองนะครับ โอ้ยเกาเหลาไปอีกแล้วน้ำหนาแล้วเกาเหลา
อยากไป มันกระตากมัน
เออ ยืนยืนยืน
เริ่ม
ไป ไปเจ้าไป โอ้ย
เราก็อยู่
โดนน้ำใหม่ครับโดนน้ำใหม่ก็จะแบบนี้นะครับจันเจ้า ถ้าโดนน้ำแล้วโอ้โหเอาไม่อยู่นะครับ เฮ้ย เสือข้อลุงเบิงเสือข้อเบิงลุง เสือข้อดีอยู่มันบ่นั่นคือเหย้าอีกแล้ว มันแม่นหลุดตีนั่น
บออันนั้นหลามเราดากอันนี้ไว้
คือเหย้าเหย้า
เอาดากคุบไว้
เหย้าเก่าอีกบ่นั่น
บอ อันเอา
ไปไป <laughs> หมุนอย่างเดียวนะครับแม่แม่ พอจะถึงบ้านหมุนวันละยี่สิบสามสิบรอบ
เป็นน้อยก็ขาดเลย เป็นไงมันก็สอดเขาหุ้งเนี่ย ดึงเนี่ยแข็ง
ทิ้ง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  ไปแล้วจับไปแล้วจ้า ดูนะท่าเดินจันเจ้านักเลงมากนะดูนะครับแม่แม่ ดูของแม่แป้งแบบเดินเหมือนนางงามเลยนะ เวลาเดินนะครับสับขาเข้าในนะครับดูนะครับเวลาเดินเนี่ยสับขาเข้าในจันเจ้าเดินขาโก่ง เดินแบบนักเลงนะครับเดินเตะซ้ายเตะขวานะครับ <laughs> แบบเป็นช้างแบบเก๋าๆห้าวๆนะครับจันเจ้า ดูนะครับพอเราไปข้างหน้าน้องจะเดินมาหาไหม จันเจ้า ไปข้างหน้าหน่อย โอ้ยรถบิดไปว่ามันแบตสิเบิด โอ้นิ่งดีครับวันนี้ สุดยอดจันเจ้าเจ้าทำได้ดีมากวันนี้ โอ้โห โหดึงดึงแม่แป้งเดินช้าจันเจ้าดึงคอแม่แป้งมาเลย <laughs> วนอีกแล้ว ลุงไปซ้อยไก่ให้ซ้อยไก่นี่ ไปพูดนะเนาะ บ่ แต่มันนี่มันนิ่งดีเด้คือว่าร่องยางไก่มึง มันนี่มันนิ่งโอเคอยู่
ย่างไกลกันยัง
นี่กะซ้ำเก่าละเดี๋ยวถ้ามันยังลองเบิ่งมันนี่มัน อยู่ดีอยู่ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแม่แม่ ดีกว่าทุกวัน <laughs> เอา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  ชุบมองหันนี่ไหม โอ้ย ชมอยู่แป๊บเดียวเริ่มอีกแล้ว <laughs> โอ้พี่หลงก็มาทีนี้บันเทิงโอ้โห โอ้โหดูแก๊งพี่หลง ดูแก๊งแก๊งที่จันเจ้าต้องเจอครับอุ้ย ดูนะครับ ดูนะครับแก๊งแก๊ง แก๊งบ้านพี่เสือพี่สิงห์ <laughs> ระวังนะจันเจ้าเตะปิวเลยนะพี่พี่ไซบีเรียนกับพี่โกลเด้นนะครับ ระวังจันเจ้าเด้อ จันเจ้าเตะปิวเลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยลมเสียเจ้าบอก ตัวอะไรไม่รู้มากวนหนู <laughs> เจ้าลมเสียโอ้โหแก๊งมาอีกมาเพิ่มอีกทีนี้เกาเหลาอยู่ไงเนาะเกาเหลา เกาเหลาเก่งแต่ในบ้านนะครับเกาเหลา <laughs> ออกมานอกบ้านนี่ร้องเลย ตอนนี้แบตเหลือสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ไม่รู้จะถ่ายได้ถึงไหนนะครับแม่แม่สี <laughs> ไปเรื่อยๆครับแม่แม่ไปเรื่อยๆเด้อ ดูดูดูโอ้พี่ไซอ้วนมากเลย เออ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  <laughs> เจ้าบอกมาสิมาสิ พี่มาสิ <laughs> ไม่มีกลัวนะจันเจ้ามีแต่สู้
เดี๋ยวจะจ่าจะไปตีรถตัว
รถล่มอ่ะว่ามียันเลย
เอาแม่ปื้ม ไปบ่ฮอดดอก
เออ ของแท้เนาะเก่งเนาะ บ่ยันยังจะยาง ยันแต่เสียงผู้ ไป <laughs> นี่นะเจ้าไม่ เขาเอ็นเนี่ยเจ้าบ่ค่อยตื่นไม่ค่อยตื่นน้องหมานะแม่ส่วนมากจะเป็นแบบรำคาญแล้วก็จะไปกวนมากกว่านะจะวิ่งสู้มากกว่าวิ่งใส่นะ ไม่ตื่นนะไม่ตื่นจะออกแนววิ่งใส่อย่างเดียวนะ <laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านพ่อทองแล้วนะวันนี้เดินมาซอยบ้านพ่อทอง นี่เอานี่ก็เป็นบ้านพ่อทองครับ นู่นพ่อทองอยู่ข้างในนะครับ เราแวะอีกลุงเราแวะกินต้นไผ่ก่อนดีกว่า แวะไหม ไม่แวะครับไปยาวเลย นี่นะครับพ่อทองอยู่นู่นโอ้พ่อทองคือตัวขาวผาบดีเดี๋ยววะ เฮ้ยแมนพ่อทองอยู่บอกว่าโอ้แมน เอาแล้วใครอีกตัวหนึ่งอยู่นั่นน่ะ เข้ามาทับเหรอ เอาช้างมาทับกับพ่อทองจนเฮ้ยไม่มาดาม มาดาม พ่อทองมีกิ๊ก มาดาม นี่นะครับพ่อทอง อยู่กับสาวใหม่อยู่นู่นนะครับเห็นไหมครับแม่แม่ปี ฟ้องไปฟ้องมาดามก่อนเดี๋ยวถ่ายคลิปไว้ให้มาดามดูก่อน มาดาม พ่อทองมีกิ๊ก โอ้ดูพ่อทองมีกิ๊กนะครับแม่แม่ <laughs> นี่ก็เป็นธรรมชาติของน้องๆนะครับเพราะว่า ช้างก็จะทับแม่เดียวพ่อเดียวไม่ได้นะครับแม่แม่มันไม่ได้ติดง่ายขนาดนั้นเราก็ต้องหาช้างพ่อพันธุ์ที่ตัวเมียกับตัวผู้ชอบกันถูกคอกันนะครับเขาก็จะมาทับนะครับ นี่ เดี๋ยวเขาทับตัวนี้เสร็จเดี๋ยวจันเจ้าหย่านมเดี๋ยวพ่อทองก็มาอยู่กับแม่แป้งแล้วพ่อทองแม่แป้งก็มาอยู่กับพ่อทองเหมือนกันนะครับ <laughs> ไปไปอย่างน้อยๆหนูก็เป็นลูกสาวคนล่าสุดของพ่อทองนะเจ้าอุ้ยพูดนะ <laughs> แล้วก็ใบกล้วยเขาโอ้ย มึนนี่หลีมึนนี่หลี โอ้โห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  ความดื้อนะครับความมึนยืนหนึ่งนะครับ โอ้โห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  โอ้ยพอออกมาทางนี้ทีเราคือคึกแถมตอนนี้โอ้ โอ้กินกล้วยแล้วคึกเลยเจ้าโอ้โอ้ยโอ้ย
จะเสีย
โอ้ย โอ้ย โอ้
มันเป็นเมืองเสียขาดบันไล่เลย
โอ้โอ้โอ้คึกคึกคึก <laughs> มาเมื่อยในตีเจ้าเอ้ยคึกคักคึกไง โอ้ ของแท้นะของแท้ โอ้โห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 
อยากมามึง
ไปเฮ้ย ไป ไปกันต่อครับแม่แม่ ตอนนี้ก็ถึงซอยวัดใจแล้วนะครับ <laughs> ซอยวัดใจซอยวัดใจ <laughs> ซอยนี้ไม่เท่าไหร่ต้องออกซ้ายก่อนเนาะ จะมีน้องหมายืนอยู่ข้างถนน แก๊งน้องหมา <laughs> ไปเจ้าไป บ่ต้องแวะได้เจ้าบ่ต้องแวะ ไปเลยไปเลย ตอนนี้เราจะออกซ้ายไปรอนะครับแม่แม่ตี ฮะ
นี่คือคู่น้องขึ้น ระวังหมาเขาได้ละ
แบตรถจะหมด เนี่ย
เจ็บมันยาวเกินอย่ามันแล่นเข่าขาแม่มัน
อืม
เอ้ย
ดูนะครับ มาดูกันนะครับ วันนี้หมาไม่เห่าเจ้าเลยแต่เจ้าดีเด้งอู้ อู้ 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 <laughs> ดีมากนะครับ โอ้โหโอ้โห ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ถึงบ้านแล้วนะครับแม่ๆขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย ถึงบ้านแล้ว